ก็จะเป็นเรื่องราวของรถยนต์นั้นเข้าเกียร์ยาก รถยนต์เข้าเกียร์ยากนั้นความหมายของรถยนต์ในที่นี้หมายถึง รถยนต์ทุกรุ่นที่ใช้เกียร์แบบ synchromesh หลายท่านฟังแล้วงงเกียร์ synchromesh หมายความว่าอย่างไร เอาให้เข้าใจง่ายๆ คือเวลาเข้าเกียร์คือเหยียบคลัตช์ด้านซ้ายสุดของคนขับนั่นเอง วันนี้ผมจะพูดถึงทั้งหมด 11 รายการที่เกี่ยวข้องและมีส่วนเกี่ยวข้องที่ทำให้รถยนต์ของท่านนั้น เข้าเกียร์ยาก ยากแทบจะบางครั้งบางคราวก็ต้อง ลำบากเหลือเกินที่ขับเคลื่อนไปข้างหน้า อันดับแรกที่ผมจะพูดให้ฟังนั้นก็คือ แม่ปั๊มคลัตช์ตัวบน นี่คือตัวนี้ แม่ปั๊มคลัตช์ตัวบนนั้นอยู่ตรงไหน แม่ปั๊มคลัตช์ตัวบนนั้น อยู่ในรถยนต์ นี่คือตำแหน่งของแม่ปั๊มคลัตช์ในรถยนต์ ซึ่งบางยี่ห้อจะใช้กระปุก แยกไปกับน้ำมันเบรก แต่บางยี่ห้อก็จะใช้กระปุกน้ำมันเบรกกับกระปุกน้ำมันคลัตช์นั้น เป็นที่เดียวกัน โดยอาศัยท่อนั้นต่อพ่วงกัน เพราะฉะนั้นแล้ว แม่ปั๊มคลัตช์ที่ผมพูดถึงนี้ก็คือ แม่ปั๊มคลัตช์ที่ใช้เท้าเหยียบ ด้านหนึ่งก็จะอยู่ในห้องโดยสาร ด้านหนึ่งก็จะอยู่ในห้องเครื่องยนต์นั่นเอง อย่างภาพที่ผมให้ดูนี่ครับ อันนี้ก็คือหน้าตาของแป้นเหยียบคลัตช์ซึ่งจะอยู่ด้านฝั่งซ้ายมือสุด เวลาคนขับรถเหยียบคลัตช์นั่นก็คือส่วนหนึ่งก็จะอยู่ ในห้องเครื่องยนต์ อีกส่วนหนึ่งก็จะอยู่ในห้องคนขับรถนั่นเอง นี่คือหน้าตาของเขา หลังจากที่คนขับนั้นได้ทำการเหยียบ คลัตช์หรือว่าแป้นคลัตช์นั้น เหยียบลง การทำงานของมันก็จะเริ่มขึ้น โดยสลักตัวนี้หรือว่าสากนี้จะเคลื่อนที่ไปด้านหน้า เห็นไหมครับ การเคลื่อนที่ไปด้านหน้านั้น ทำให้น้ำมันคลัตช์นั้น พุ่งออกไปไหน พุ่งออกไปตามท่อ นี่คือท่อทางเดินของระบบการขับเคลื่อนด้วยน้ำมันคลัตช์หรือว่าน้ำมันเบรกนั้นจะใช้ตัวเดียวกัน ก็จะเคลื่อนที่ไปด้านหน้า เพื่อ ส่งกำลังไปที่ แม่ปั๊มตัวล่าง แม่ปั๊มตัวล่าง นี่คือแม่ปั๊มคลัตช์ตัวล่าง หลักการทำงานของปั๊มคลัตช์นั้น มี2รูปแบบ รูปแบบแรกก็คือจะใช้น้ำมันเบรกหรือน้ำมันคลัตช์นั้นในการเคลื่อนที่หรือเคลื่อนแรงดัน เปลี่ยนพลังงาน กลด้วยการเหยียบ เป็นพลังงาน เปลี่ยนพลังงานการเหยียบที่เท้าเป็นพลังงานกล ที่สามารถไปขยับแม่ปั๊มตัวล่างนั้น แล้วทำให้กลไกที่อยู่ในกระปุก เกียร์นั้นทำงาน ส่วนจะทำงานอย่างไร เดี๋ยวผมจะเล่าต่อไปในส่วนของชิ้นส่วนต่อไป สำหรับแม่ปั๊ม คลัตช์นั้น ด้านในจะบรรจุ ลูกยาง ลูกยางนี่มีหน้าที่ในการรีดน้ำมัน หรือส่งน้ำมันจากด้านหลังไปด้านหน้า เพื่อให้เกิดกำลังในระบบท่อ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ ระบบท่อนั้นหรือว่าลูกยางนั้นชำรุดเสียหาย สิ่งที่ปรากฏก็คือ เหยียบแป้นคลัตช์ เหยียบและจมแล้วแป้นคลัตช์ก็จะไม่เด้งออกมา นั่นคืออาการแรกที่ทำให้เข้าเกียร์ได้ยาก อาการแรกที่เข้าเกียร์ได้ยากก็คือ 1เหยียบแป้นคลัตช์ แล้วเหยียบจมแต่คลัตช์ไม่เด้งออกมา นั่นคืออาการของ ลูกยางภายในนั้นเสีย ส่วนอาการที่ ลูกยางแม่ปั๊มคลัตช์ตัวล่างเสีย นั้น อาการจะใกล้เคียงกัน บางคันบางรุ่น จะมีน้ำมันซึมออกมา มีน้ำมันเยิ้มออกมา ทำให้สากตัวนี้เวลารับกำลังจาก แม่ปั๊มตัวบนแล้วสากตัวนี้ทำงานไม่เต็มที่ เนื่องจากว่า ลูกยางที่อยู่ในนี้นั้นเกิดการสึกหรอทำให้ไม่มีกำลังส่ง เหยียบจากด้านบนมาแล้วน้ำมันก็รั่วออกทิ้งเพราะฉะนั้น อาการที่เข้าเกียร์ไม่ได้อันดับแรกก็คือ ลูกยางสึกทั้งบนและล่างเพราะนั้นเป็นการยาก ที่จะ ทำให้เข้าเกียร์ได้ง่ายขึ้นเพราะว่าแม่ปั๊มบนนั้นแม่ปั๊มล่างนั้นชำรุดเสียโดยปกติเราจะสูญเสียพร้อมๆกัน การไล่ลมนั้น สำหรับรถยนต์ที่ใช้ระบบคลัตช์แบบน้ำมันนี้ บางครั้งก็ไล่ลมได้ยากที่จะทำให้คลัตช์นั้น มีแรงพอเพื่อไปกดสปริง เพราะฉะนั้นท่านใดที่ไล่ลมยากลองไปกดติดตามดูวิธีการไล่ลมของรถยนต์ ที่ใช้ระบบการตัดต่อกำลังแบบไฮดรอลิกหรือว่าการตัดต่อกำลังแบบน้ำมันเบรกหรือว่าน้ำมันคลัตช์นั่นเอง เพราะฉะนั้น อันดับแรก ที่เข้าเกียร์ไม่ได้นอกจากจะดูลูกยางแล้วนอกจากจะดูแม่ปั๊มเสียแล้ว พรมที่พื้นก็อาจมีสิทธิ์เป็นไปได้ ถ้าพรมของท่านนั้นหนาเกินไปทำให้สลักตัวนี้หรือว่าสากตัวนี้ ขยับไม่สิ้นสุดไม่เต็มที่เพราะฉะนั้นแล้วปัญหาเรื่องพรมจะแทบจะไม่มีแต่ส่วนมากแล้วจะเป็นปัญหาเรื่อง ลูกยาง คือเหยียบปั๊มคลัตช์แล้ว จม คลัตช์ไม่เด้งออกมาเราเรียกว่าคลัตช์จมนั่นเอง ปัญหาต่อมาที่พบกัน ก็คือ ในท่อนั้นขันไม่แน่น เนี่ยท่อขันไม่แน่นตรงจุดนี้ก็จะมีหัวน็อตอยู่ส่วนมากแล้วจะเป็นเบอร์10บางคันอาจจะเป็นเบอร์12ก็ตาม ก็ขันหัวไม่แน่นทั้งบนทั้งล่าง หรือสายอ่อนแตกหัก รั่วทำให้น้ำมันนั้นไหลออกมา การไหลน้ำมันออกมาจากระบบท่อนั้นทำให้อากาศไหลเข้าไปได้ เราจะไล่ลมแค่ไหนนานแค่ไหนดีอย่างไร ก็ไม่สามารถไล่ระบบให้ฟองอากาศนั้นออกไปจากระบบได้เพราะฉะนั้นก็ต้องเช็คดูว่าท่ออ่อนนี้ กับแป๊บนี้มีรอยซึมตรงไหน ถ้าแม้ว่าไม่มีรอยซึม ก็ให้สังเกตได้ว่าแม่ปั๊มตัวบนก็เป็นอย่างที่ผมพูดเมื่อสักครู่นี้ก็คือ ลูกยางเสียอาการก็เป็นไปอย่างที่ผมบอก อีกอย่างหนึ่งก็ ระบบคลัตช์นั้นบางยี่ห้อบางคันบางรุ่นจะใช้ตัวพักมีวาล์วอยู่ระหว่างกลาง ตัวพักนี้มีหน้าที่ทำให้คนขับนั้นเหยียบคลัตช์ได้นิ่มนวล เพราะฉะนั้นท่านไม่ควรที่จะถอดออก บางคนบางท่านไล่ลมคลัตช์แล้วไล่ลมไม่มีคลัตช์ไม่มาก็ถอดทำการถอดทิ้ง เพราะฉะนั้นถ้าท่านใดที่ไล่คลัตช์ไล่ลมคลัตช์แล้วไม่มีคลัตช์ให้กดให้จาก ให้คลัตช์เข้าเกียร์ได้แล้ว ก็ไปดูคลิปของผม ที่ผ่านๆมาว่าวิธีการไล่ลมคลัตช์นั้นไล่อย่างไรให้มีคลัตช์นั่นเอง นั่นคือในส่วนของแม่ปั๊มคลัตช์ตัวและแม่ปั๊มคลัตช์ตัวล่างซึ่งส่วนหนึ่งก็จะติดตั้งไว้ห้องโดยสารหรือว่าในห้องของคนขับอีกส่วนหนึ่งก็จะติดตั้งไว้ที่ ห้องเครื่องยนต์นี่คือส่วนที่ติดตั้งอยู่ในห้องเครื่องยนต์ ส่วน น้ำมันเบรกนั้น เราสามารถใช้เติมกับน้ำมันคลัตช์ได้ บางท่านเอาน้ำมันเครื่องใส่ ห้ามนะครับ บางท่านผมเคยพบเคยเจอมา เอาน้ำมันเครื่องผสมน้ำมันคลัตช์ถามว่าทำไม เขาบอกว่าเพื่อให้ลื่นเป็นการกระทำที่ผิดนะครับอย่าทำ ใส่น้ำมันเบรกอย่างเดียวใส่น้ำมันคลัตช์อย่างเดียว ส่วนต่อไปก็คือ สากตัวนี้ที่ผมพูดเมื่อสักครู่นี้ ส่วนหนึ่งอยู่ติดกับ แม่ปั๊ม แม่ปั๊มก็อยู่หน้าห้องโดยสารหน้าห้องโดยสารหน้าห้องเครื่องยนต์ ส่วนสากนี้ก็จะอยู่ใน ห้องคนขับ สากตัวนี้มีผลเป็นอย่างยิ่งทำให้คลัตช์นั้น เข้าเกียร์ไม่ได้สาเหตุเพราะว่าการปรับตัวนี้ในรถยนต์บางยี่ห้อก็จะมีน็อตเบอร์14เบอร์13เบอร์12ก็แล้วแต่ก็ตาม จะเป็นเบอร์อะไรก็แล้วแต่ ให้ท่านปรับน็อตตัวนี้ ปรับน็อตตัวนี้ ให้มีระยะฟรีที่พอดีนิดเดียว ประมาณ นิดเดียวสัมผัสได้ให้มีระยะฟรี อันนี้เป็นการตรวจสอบดูระยะฟรีว่ารถยนต์ของท่านนั้น มีระยะฟรีหรือไม่ ถ้ารถยนต์ของท่านนั้นไม่มีระยะฟรีกดลงไปแล้วตึง ไม่สามารถที่จะขยับเคลื่อนได้นั่นหมายความว่ารถของท่านนั้นคลัตช์อาจจะลื่นเพราะฉะนั้นแล้ว สำหรับคลัตช์ลื่นนั้นให้ท่านไปดูที่คลิปของผมว่าอาการออกจะมาเป็นอย่างไรแต่วันนี้ผมจะพูดถึงเข้าเกียร์ไม่ได้นั้นมีอาการอย่างไรและตรวจสอบอย่างไร อาการที่ดูว่าแป้นเหยียบคลัตช์ของท่านนั้นมีระยะฟรีหรือไม่ด้วยการเข้ามาในห้องโดยสารแล้วกดดู แป้นคลัตช์จะต้องสามารถ มีระยะอยู่นิดเดียวขนาดนี้ สามารถกดลงได้และมีระยะฟรีนิดเดียวไม่ให้กดแล้วกดไม่ลง นั่นเราเรียกว่าคลัตช์ยันซึ่งจะมีผลเสียเป็นอย่างมากเพราะฉะนั้น คลิปนี้ผมจะสอนวิธีการดูว่า คลัตช์นั้นจะต้องมีระยะฟรีก็คือเอามือกดลงไปแล้วจะต้องมีระยะฟรีแบบนี้ ถ้าคลัตช์รถยนต์ของท่านนั้นมีระยะฟรีมากเกินไป ความหมายของระยะฟรีมากเกินไปหมายถึง แป้นคลัตช์นั้นสามารถเอามือแตะลงไปแล้วแผ่นแป้นคลัตช์ ลงพื้นเป็นอย่างมากลึกนั่นเองเพราะฉะนั้นนั่นก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ เข้าเกียร์ไม่ได้หรือเข้าเกียร์ยากในกรณีของรถยนต์ที่ใช้คลัตช์แบบน้ำมันนั่นเองเพราะฉะนั้นก็ต้องไปตรวจสอบดูนะครับว่า เป็นเพราะอะไร ส่วนในกรณีที่รถบางท่านส่วนมากแล้วจะเป็นรถยนต์รุ่นเก่าๆที่ใช้การ เข้าเกียร์โดยการใช้ ลวดสลิงในการ ใช้ทำให้แม่ปั๊มตัวล่างนั้น หรือไม่ต้องใช้แม่ปั๊มตัวล่างนั้น ทำให้ลูกปืนกดคลัตช์สามารถเคลื่อนที่ไปข้างหน้าและข้างหลัง แต่ก็มีน้อย มีจำนวนไม่มาก ในส่วนต่อมาก็จะเป็น ในส่วนของแผ่นคลัตช์หลายท่าน มีปัญหาหรือพบปัญหา โทรมาถามผมบ่อยครั้งว่าคลัตช์เข้าเกียร์ไม่ได้เกิดจากอะไร ปัญหาต่อมาหลังจากแม่ปั๊มคลัตช์ตัวบนและตัวล่างและท่อหรือทั้งหมดที่ผมกล่าวมาข้างต้นนั้น ปัญหาเกิดจากการใส่แผ่นคลัตช์นั้นกลับข้าง สาเหตุที่กลับข้างอาจจะเป็นเพราะว่าไม่รู้หรือประสบการณ์ไม่เพียงพอก็ได้ ถ้าท่านดูคลิปนี้แล้วก็วิธีใส่ก็คือเอาด้านเรียบนั้น หันเข้าหาเครื่องยนต์ก็คือ หันไปข้างหน้า ตำแหน่งคนขับนั่งอยู่แล้ว ตัวเรียบนี้จะต้องหันไปด้านหน้าเครื่องยนต์ ส่วนตัวนูนนี้ จะหันไปด้านหลัง เพราะฉะนั้นแล้วถ้าท่านใส่แผ่นคลัตช์กลับข้าง สิ่งที่ตามมาคือเข้าเกียร์แทบไม่ได้ เข้าเกียร์ได้บางเกียร์บางเกียร์ก็เข้าได้ยกเกียร์5เกียร์1กับเกียร์ถอยเกียร์2 3 4เข้าไม่ได้เพราะฉะนั้นสำคัญอย่างยิ่งในการใส่แผ่นคลัตช์ วิธีการใส่แผ่นคลัตช์เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าใส่ยังไง อันนี้คือล้อช่วยแรงหรือว่าล้อสะสมกำลัง ซึ่งเป็นเครื่องยนต์จริงๆ ที่ผม พยายามที่จะ ให้ท่านผู้ชมนั้นได้เข้าใจง่ายเวลาท่านเอากระปุกเกียร์ลงนั้นการใส่แผ่นคลัตช์ ก็ เอาด้านเรียบนั้นจะมีสองด้านต้องเอาด้านเรียบใส่ แบบนี้ ใส่แบบนี้ ไม่ให้ใส่เอาด้านนู้นใส่แบบนี้ผิดนะครับเข้าเกียร์ไม่ได้เข้ายาก เข้ายาก เข้ายาก เพราะฉะนั้นแล้วนี่คือวิธีการใส่แผ่นคลัตช์ ในเรื่องของการเข้าเกียร์ยาก อันดับต่อมาที่ทำให้รถยนต์นั้นเข้าเกียร์ได้ยากก็คือหวีคลัตช์นั้นเกิดการชำรุดเสียหาย นี่คือหวีคลัตช์ บางคันหวีเป็นร่องลึกตรงนี้เพราะเสียดสีมานาน ทำให้การกดคลัตช์นั้น กดไม่ลง คลัตช์ไม่จากทำให้เข้าเกียร์ไม่ได้เพราะฉะนั้นแล้วรถยนต์บางคันหวีอาจจะหักส่วนใดส่วนหนึ่ง ก็มีสิทธิ์ทำให้รถยนต์นั้นเข้าเกียร์ยากได้เช่นกัน ก็ลักษณะการทำงานของคลัตช์นั้น ต้องเข้าใจก่อนว่า หน้าที่การทำงานของคลัตช์นั้น มีหน้าที่ตัดและต่อกำลังให้กับ กระปุกเกียร์ ถามตัดต่อยังไงตัดต่อเนื่องจากว่าเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังคร่าวๆก่อนว่าตัดต่ออย่างไรทำไมถึงต้องตัดต่อ ก่อนอื่นผมต้องเล่าถึงลักษณะการทำงานของเครื่องยนต์ก่อนว่ามีหลักการทำงานอย่างไร เครื่องยนต์จะทำงานสำเร็จได้หนึ่งครั้งนั้นสำเร็จความหมายของผมก็คือ เกิดการจุดระเบิดหนึ่งครั้งแล้วส่งกำลังงานนั้น ไปผ่านก้านสูบในแนวตั้ง ก้านสูบส่งกำลังไปที่แนวนอนของเพลาข้อเหวี่ยง เพลาข้อเหวี่ยงด้านหน้าจะยึดติดอุปกรณ์หลายๆอย่าง ส่วนด้านหลังก็ยึดติดชุดอุปกรณ์ในการ ติดตั้งที่เป็นส่วนของล้อชี้แรงและแผ่นคลัตช์และหวีคลัตช์ลูกปืนกดคลัตช์และก้ามปูนั่นเอง นั่นคือจุดที่รับกำลังมาจากการจุดระเบิด ที่มีลูกสูบเลื่อนขึ้น2ครั้งลง2ครั้ง เพลาข้อเหวี่ยงหมุนครบ720องศาทำให้เกิดจังหวะกำลังงาน1ครั้งถ่ายทอดกำลังผ่านเพลาต่างๆที่ผมพูดเมื่อสักครู่นี้ก็คือเพลาข้อเหวี่ยงมาเก็บสะสมไว้ที่ล้อชี้แรงแล้วถ่ายทอดกำลังเกิดการตัดและการต่อเพราะนั้นเกียร์ระบบเกียร์ที่ใช้เป็นเกียร์กระปุกหรือว่าเกียร์แบบ synchromesh นั้น จะใช้หลักการของทำให้เฟืองนั้นหยุดอยู่กับที่ก่อน แล้วหยุดให้พร้อมกัน ชุดควบคุมการเลื่อนปรับให้เฟืองมีความเร็วเท่ากันนั้นก็จะมีการทำงานเกิดขึ้นนั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วถ้าคลัตช์ไม่สามารถหยุดเพลาได้ ก็ไม่สามารถที่จะเข้าเกียร์ได้เช่นกัน เกียร์ซิงโครเมชนั้นเป็นลักษณะเกียร์ของเฟืองขบเฟืองตลอดเวลา โดยมีชุดควบคุมหรือแหวนทองเหลืองนั้นเป็นคอยเลื่อนไปเลื่อนมาเพื่อปรับให้เฟืองนั้นมีความเร็วเท่ากัน ก่อนที่จะทำการเข้าเกียร์ได้ เพราะฉะนั้นส่วนหนึ่งที่เกิดจากการเข้าเกียร์ไม่ได้ แหวนทองเหลืองหรือชุดซิงโครเมชทั้งหลายนั้นเกิดการชำรุดเสียหาย แต่โดยมากแล้วจะพบน้อยมาก ที่อุปกรณ์ที่อยู่ด้านในนั้น ชำรุดเว้นเสียแต่ท่านเติมน้ำมันเกียร์แล้วถ่ายทิ้งแล้วไม่เติมเข้าไปคืน หรือเป็นการถ่ายนั่นเอง และไม่ใส่คืนเป็นการลืมนั่นเอง เพราะฉะนั้นต่อไปนี้เดี๋ยวเล่าให้ฟังต่อไปว่าเหตุผลที่ทำให้เกียร์เข้าไม่ได้นั้นเกิดจากอะไรขึ้นมาอีกหนึ่งอย่าง ภาพที่เห็นในระยะไกลนั่นคือกระปุกเกียร์ เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าเหตุผลข้อต่อไปที่รถยนต์เข้าเกียร์ไม่ได้นั้นเกิดจากอะไร เหตุผลที่รถยนต์ไม่สามารถเข้าเกียร์ได้ในลำดับถัดต่อมาก็คือ ลูกปืนกด ตรงนี้ลูกปืนหวีคลัตช์ลูกปืนที่อยู่ปลายเพลาเนี่ย ตรงนี้มันหลวม ท่านสามารถโยกซ้ายโยกขวาได้ คลอนนั่นเองเพราะฉะนั้น เดี๋ยวผมจะบอกว่าทำไมถึงเข้าเกียร์ไม่ได้ สาเหตุหลักที่คนส่วนใหญ่มองข้ามก็คือ ลูกปืนที่อยู่ตรงก้ามปูนี้ ปกติแล้วจะหมุนได้ปกติ หมุนได้ปกติแต่ถ้าลูกปืนตัวนี้มันเสียหรือลูกปืนมันแตกทำให้การหมุนตัวนี้ไปกดให้หวีคลัตช์นั้นหัก หัก หรือว่าเสียงดังเพราะฉะนั้นแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ รถยนต์นั้นเข้าเกียร์ไม่ได้เนื่องจากหวีนั้นหักหรือสึกนั่นเองทำให้หวีนั้นบาง เกิดการชำรุดขึ้นมาทำให้เข้าเกียร์ไม่ได้อีกเหตุผลหนึ่ง แต่ที่ผมกำลังจะพูดถึงนี้ก็คือ แกนตรงนี้มีการ สึกมากทำให้ท่านขยับลูกปืนนั้นสามารถเคลื่อนตัวได้เคลื่อนที่ขึ้นลงขึ้นลงได้แต่ตัวนี้ ไม่เป็นไรไม่เสียก็คือยังแน่นอยู่ ก็ท่านใดที่พบปัญหาเรื่องเข้าเกียร์ยากก็ ลองไปดูนะครับลองไปตรวจสอบแกนตรงนี้ว่าจะต้องแน่น หรือว่าหลวม ถ้าหลวมก็จัดการเปลี่ยนใหม่ซะ อันนี้เป็นการจำลองว่า ปลอกลูกปืนที่อยู่ในกระปุกเกียร์เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานั้นผมให้ดูนั้น จะต้องมีระยะที่ฟิตพอ ไม่มีระยะฟรีมากเกินไป จริงๆแล้วต้องให้มีแค่นิดเดียว แต่ที่ผมเอามาให้ดูนี้เป็นการจำลองว่า ถ้าปลอกที่ลูกปืนนี้วิ่งเข้าวิ่งออกเพื่อไปชนหวีนั้น มีความหลวมเพราะฉะนั้นทำให้ลูกปืนกดคลัตช์นั้น ไม่มี ความสมดุลหรือไม่มี center นั่นเองทำให้ลูกปืนกดคลัตช์นั้น วิ่งไป บางจุดก็ จริงๆแล้วลูกปืนกดคลัตช์นั้น จะต้องกดหน้าสัมผัสหวี ทุกอันจะต้องกดถูกกดพร้อมกัน แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ปลอกของลูกปืนกดคลัตช์นี้มีความหลวมเพราะฉะนั้น ลูกปืนกดคลัตช์นี้ก็จะวิ่งเข้าเป็นลักษณะของการเอียงแบบนี้ หรือเอียงแบบนี้ อันนี้ผมชี้ให้เห็นว่ามันเอียงแต่จริงๆมันเอียงนิดเดียวอันนี้ผมให้ดูว่าเอียงมากๆเนื่องจากว่าเพื่อจะได้เกิดความเข้าใจง่ายๆลูกปืนกดคลัตช์เอียงเพราะฉะนั้น เมื่อลูกปืนกดคลัตช์เอียง หวีก็จะ ไม่ถูกกดพร้อมกัน เนื่องจากว่าหน้าแปลนของลูกปืนนั้น ไม่สัมผัสขณะที่ลูกปืนนั้นวิ่ง เวลาคนขับเหยียบคลัตช์นั้นลูกปืนจะวิ่งเข้า แต่หวีนั้น ไม่ถูกสัมผัส ทุกอัน การกดของหวีนั้น จึงไม่เกิดขึ้นดีพอ จึงเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้รถยนต์นั้นเข้าเกียร์ยากเพราะฉะนั้นท่านต้องไปสำรวจดูว่า ปลอกที่ลูกปืนนี้สวมอยู่นั้น หลวมหรือไม่เพราะโดยมากแล้วเป็นสิ่งที่หลายๆคน มองข้ามไปเพราะฉะนั้นนี่คือบางคันบางรถบางรุ่นก็จะเป็นก็คือมันหลวมนั่นเอง เหตุผลต่อมาและเป็นเหตุผลสุดท้ายที่ทำให้รถยนต์นั้นเข้าเกียร์ยาก หลายท่านพลิกตำราแล้วหลายตำราเข้าเกียร์ก็ยังไม่ได้ แต่มีสิ่งหนึ่งที่ท่านกำลังมองข้าม ผมไม่เคยพูดให้ใครฟัง พูดครั้งนี้ ทำให้ท่านต้องเข้าใจ ถ้าผมพูดไม่ครบทุกอย่างแล้ว ท่านก็ไม่สามารถเข้าเกียร์ได้ ผมจะบอกให้ฟังวันนี้ จะบอกให้ทุกท่านได้รับรู้ว่าสิ่งหนึ่งที่ เกิดจากการเข้าเกียร์ไม่ได้นั้น ผมจะบอกให้ฟังเคล็ดลับ แต่ก่อนอื่นไปฟังข้อสุดท้ายนี้ ผมจะเล่าถึงหลักการทำงานของเครื่องยนต์ก่อน หลายคนถามว่าเอ้าเริ่มเกี่ยวอะไรกับหลักการทำงานของเครื่องยนต์แล้วเกี่ยวอะไรกับการทำงานของเครื่องยนต์ เกี่ยวข้องครับเดี๋ยวฟังต่อไปแล้วท่านจะเข้าใจ การทำงานของเครื่องยนต์นั้นไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลหรือเครื่องยนต์เบนซินหรือว่าแก๊สโซลีนนั่นเอง หลักการทำงานของมันนั้น ลูกสูบเลื่อนขึ้น2ครั้ง เลื่อนลง2ครั้ง เพลาเข้าเหวี่ยงหมุน1รอบ360องศาเพราะฉะนั้น การที่จะจุดระเบิดได้1ครั้งเพลาเข้าเหวี่ยงจะต้องหมุนครบ720องศานั่นเองก็คือหมุนครบ กระบวนการกลวัฏของเครื่องยนต์ดูดอัดระเบิดคาย4จังหวะ เพราะฉะนั้น แล้วมันเกี่ยวข้องอะไรกับคลัตช์เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง การเคลื่อนตัวลงของจังหวะจุดระเบิดคือลูกสูบจะต้องเลื่อนลง แล้วเลื่อนขึ้นอีกครั้ง เป็นจังหวะคายเพราะฉะนั้น ลิ้นไอเสียจะเปิดทำให้ลิ้นไอเสียนั้น ถูกเปิดโดยกลไกต่างๆแล้วไอเสียที่เกิดจากการลุกไหม้นั้นก็จะไหลออกไป เพราะฉะนั้น <coughs> ผมบอกเมื่อสักครู่นี้แล้วลูกสูบเลื่อนลง2ครั้งนั้น การเลื่อนลงของลูกสูบและการเลื่อนขึ้นของลูกสูบนั้น ทำให้เพลาเข้าเหวี่ยงนั้น เกิดการกระแทกอย่างรุนแรงเนื่องจากจังหวะกำลังงานที่เกิดจากการระเบิด เพราะฉะนั้นแล้วการกระแทกนี้ เราถูกป้องกันไว้ด้วยกันรุน และชาร์ปต่างๆคือเป็นจุดหล่อลื่นจุดหมุนต่างๆแต่ส่วนหนึ่ง ก็คือกันรุนเพราะฉะนั้น ถ้าท่านเหยียบคลัตช์ เหยียบไปข้างหน้าถ้าการรุนไม่มีเพลาเข้าเหวี่ยงก็จะหมุนจะเคลื่อนตัวไปข้างหน้า จะสังเกตเห็นง่ายๆก็คือ มูเล่ด้านหน้านั้น เคลื่อนที่ไปข้างหน้านิดหน่อย และเครื่องยนต์นั้นจะเสียงดังราวนั่นเอง เครื่องยนต์เดินไม่เรียบ จากที่เป็นน้อยๆก็จะเป็นมาก <coughs> เพราะฉะนั้นแล้ว ลักษณะของรถยนต์ที่ ชาร์ปเนี่ยชำรุดหรือชาร์ปเสียหายเนี่ย ส่วนหนึ่งจะมีผลต่อการทำงานของเครื่องยนต์และอีกส่วนหนึ่งก็จะมีผลต่อการ เข้าเกียร์ไม่ได้นั่นเองเนื่องจากว่า ระบบตัดต่อกำลังนั้น มีระยะฟรีที่เปลี่ยนไป นั่นเอง บางครั้งก็เข้าเกียร์แทบไม่ได้ เหตุผลข้อสุดท้ายนี้ท่านจะต้องทำการยกเครื่องยนต์ออกมาทำการรื้อดูว่า ชาร์ปนั้นหรือว่ากันดุลนั้นปกติหรือไม่ เพราะกันดุลนั้น มีไว้เพื่อ ให้ท่านเหยียบคลัตช์นั้นเพลาเข้าเหวี่ยงจะต้อง ไม่ขยับไปด้านหน้า และไม่ขยับไปข้างหลังคือบังคับให้มันหมุนนั้นอยู่กับที่ ไม่เดินชื่อก็บอกแล้วกันดุล เพราะฉะนั้นให้ท่านไปดูว่า กันดุลนั้นของท่านเป็นอย่างไรเป็นไปตามทฤษฎีที่ผมพูดมานี่หรือไม่ แต่ถ้าเป็นแล้วก็ต้องปรับปรุงแก้ไข ส่วนมากแล้วจะเป็นเกี่ยวกับรถยนต์ที่เป็นดัดแปลงมาเกี่ยวกับกล่องควบคุมยนต์ทำให้เกิดการจุดระเบิดนั้นไม่สมดุล การไม่สมดุลนั้นมีผลเสียหลายอย่าง แต่วันนี้ผมจะไม่พูดถึง ผมจะพูดถึงเฉพาะการเข้าเกียร์ยากนั้นเกิดจากสาเหตุอะไรได้บ้าง ก็จากเหตุ ดังกล่าวทั้งต้นทั้งหมดที่ผมพูดให้ฟังนั้น ก็น่าจะเป็นเหตุผลส่วนหนึ่งที่ทำให้ท่านนั้นแก้ไขปัญหาของรถยนต์นั้นให้เข้าเกียร์ได้และกลับเข้าคืนสู่ภาวะปกติ อย่างดีครับผม